สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับช่อง J PYRAMID นะครับโอเคฝากกดติดตามด้วยนะครับผมโอเควันนี้เรามากับแบบนี้เลยครับผม Just Swing นะครับผมโอเคเราจะไม่รอครับเราจะไปกันเลยนะครับผมมาครับเปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับผมสำหรับแบบนี้ก็โอ้เพลิดเพลินนะฮะเป็นแมปที่คุ้นเคยทุกๆคนน่าจะเคยผ่านมาแล้วมั่ง ก็คือแมปตีกอล์ฟนั่นเองนะครับผมโอเค คือ มันเหมือนว่ามันเพิ่งอัปเดตเมื่อวานครับแล้วผมก็เจอพอดีก็เลยอ่ะมาลองดูเผื่อมันจะเป็นแมปเล่นแก้เบื่อได้บ้างนะฮะก็มาลองกันนะครับนี่ฮะก็ง่ายๆครับ มันถามว่ามันง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายนะฮะมันก็ตีกอล์ฟอะเนาะเด้อแล้วแม่ง มันมีอุปสรรคระหว่างทางนะครับผมเนี่ยจังหวะเนี้ยเนินเป็นเนินสูงใช่ไหมลูก <laughs> กอล์ฟผมอะดูไหลลงพื้นใหญ่เลยโอ้โหไม่ธรรมดานะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะก็ถือว่ายังมีความยากอยู่นะครับผม และในส่วนของการดู องศาของแมปก็ผมว่ามันได้ไม่เยอะฮะเนี่ยมันได้แค่นี้ฮะเนี่ย มันไม่สามารถซูมไปถึง ไอ้นี่ได้อะสนามที่เป็นหลุมเนาะมันดูไม่ได้ครับมันก็เลยมีความแบบว่า อ่ะไม่ต้องซีเรียสครับก็ตีแม่งไปตรงๆนี่ <laughs> ใช่ไหมโอ้ยนี่ฮะเนี่ย หวดแรงเกินก็ไม่ได้นะ ก็โอเคอยู่นะ สำหรับนี้ครับก็เป็นแมปตีกอล์ฟพาเพลินนะครับก็เล่นแก้เหงาได้ครับเล่นกับเพื่อนได้หลายๆคนด้วยนะครับผม ก็เห็นว่าระหว่างการเล่นก็จอยกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับผมนี้ฮะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับโอ้โห <laughs> นี่ขนาดไม่ยากนะยิงยังไม่ตียังไม่ลงเลยตอนเนี้ย แล้วแบบเนี่ยดูดิแล้วมันแกล้งกันอะดูดิเพื่อน เนี่ยแล้วเขาเอารถมาจอดขวางทางผมด้วยนะมองไม่เห็นหลุมด้วย ระหว่างนี้มันก็แกล้งกันได้นะฮะใครที่ตีกอล์ฟเสร็จก่อนเห็นไหมมันก็สามารถให้เรานั่งขับรถคันนี้ วิ่งไปตามสนามได้หรือเราจะไปแกล้งเพื่อนก็ได้นะฮะก็จอดแม่งตังกลางหลุมแม่งเลย <laughs> ใช่ไหมหัวร้อนกันไปอีกนะมองไม่เห็นหลุมนะโอเคก็ประมาณนี้ครับผม นี่ฮะ แล้วก็จะมีสกอร์นะครับผมก็คือ scoreboard ก็คือว่า ก็จะแข่งจัดอันดับกันนะครับผมคนที่ได้คะแนนเยอะหน่อยก็อยู่ที่อันดับหนึ่งนะฮะ นี่ครับมันก็จะสุ่มด่านนะครับผมมาฮะด่านที่2ก็คือการแข่ง1ครั้งนะฮะจะมีทั้งหมด3หลุมนะครับผมก็ให้เพื่อนๆมาแข่งกันที่3หลุมแข่งคะแนนกันนะฮะใครตีดีหน่อยก็คะแนนเยอะหน่อยนะฮะใครตีไม่ดีก็ตามนั้น <laughs> เฮ้ยมันเหมือนจะง่ายนะผมก็ลองเล่นดูมันเหมือนจะง่ายนะ เอาจริงอุปสรรคมันโคตรเยอะเลยครับผม แล้วแบบที่ยากกว่านั้นนะ มันซูมดูพื้นที่ไม่ได้ด้วยที่ลูกเราจะไปลงก็คือพูดง่ายๆครับใช้ความคุ้นเคยในการตีฮะ จำเอาว่าตีไปทางไหนอะประมาณนั้นแล้วกันนะที่เหลือก็สุ่มเอาเอง <laughs> เห็นไหมดูดิโอ้อุปสรรคเยอะนะ ดิ ตกทรายครับผม เหลือเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ก็เหลือไม่กี่หลาครับ10 กว่าหลาใช่ไหมอ่ะผมจะหวดไปฮะมันมีลมด้วยนะครับผมลืมบอกไป ตัวนี้ก็จะมีลมนะฮะด้านขวามือกดปุ่มยิงครับแล้วก็ด้านข้างๆตัวยิงก็จะเป็นปุ่มเอาไว้สำหรับ เรียกว่าไง curve อ่ะก็คือตีลูกกอล์ฟไปขวาบ้างไปซ้ายบ้างแล้วแต่เราจะ ใช้งานเลย โอเคตอนนี้ผมก็มาถึงสนามกรีนแล้วฮะผมก็ทำการ putt แล้วครับผม <laughs> มันเหมือนจะง่ายนะ มันไม่ง่ายนะ <laughs> อ่ะลองดูครับ อ้าวโบกี้ <laughs> โบกี้นี่ไม่ดีนะครับผม อ่ะมา ต่อไปครับสนามนี้กว้างหน่อยครับพาห้าพาห้านั่นหมายความว่า เราควรจะตีไม่เกิน5 ครั้งนะครับผมถ้าเกิน5 ครั้งมันก็จะเป็น double ไป เป็นโบกี้เป็น double bogey เป็นอะไรไปก็เริ่มไม่ดีแล้วครับผมคะแนนก็จะลงเรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าตีตามพาก็จะคะแนนเยอะหน่อยหรือว่าตีน้อยกว่านั้นก็ จะคะแนน top 10 ครับเฮ้ย <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยพี่น้องอะไรวะมันเด้งอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวขอหวดใหม่ทีดิมันเป็นไงวะเนี่ยมันโดนอะไรวะกินเนี่ยผมไม่ทันได้ดู เดี๋ยวลองทีนะ ไปครับ เปี้ยงไปครับผมโอ้ TNT ครับพี่น้องโอ้โหอย่างนี้ก็มีเหรอวะ โอ้โหโคตรเกรียนอะ <laughs> เฮ้ยมันไม่ง่ายแล้วผมขอเปลี่ยนคำพูดแล้วมันไม่ง่ายนะครับตอนเนี้ย <laughs> รู้สึกมันจะวุ่นวายเหลือเกินครับตอนเนี้ยโอ้โห มี TNT กลางสนามบ้าไปแล้ว โอ้โหแล้วผมเด้งออกไปทั้ง2 รอบเนี่ยตายเลยถ้าเด้งออกนี่เรียก OB ใช่ไหม ไปครับหวดไป โอ้โหเฮ้ยมันไม่ง่ายนะเนี่ยมันมีความยากนะครับผม มันมีความเกรียนผสมนะฮะ โอเค เอาไว้เล่นแก้เหงานะครับผม อ่ะดูดิจังหวะพัดก็ ผมว่ามันก็เดาๆเอาไปเหอะไม่ต้องซีเรียสครับก็ตีๆไปเถอะ <laughs> ลงแล้ว double bogey ครับผมโอ้โห โอเคครับ ไปฮะตอนต่อไปครับผมโอ้ยนี่มีป้อมปราสาทว่ะ อันนี้เหมือนจะง่ายนะเนี่ยพี่น้อง ว่าไหมเฮ้ยแต่มีเหมือนเห็นแดงๆเหมือนมี TNT ว่ะ อ่ะต้องระวังนะฮะจังหวะนี้ก็ค่อยๆตีไป โอเคผมว่าผมจะตีไปทางขวาดีกว่าฮะ รู้สึกว่าตีไปตรงๆนี่ไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่นะครับผมนี่ไหมนี่ครับผมจะใช้ curve ซ้ายนิดนึงนะครับเพื่อให้ลูกมันโค้งไปด้านซ้ายครับนี่ไปแล้วอุ้ยเกือบโดน นี่ครับลงแฟร์เวย์พอดีโอ้โหสวยครับ มาฮะต่อไปเหลืออีกไม่กี่หลาครับไป หมดไป driver เลยฮะ230นะฮะก็ดูเอาฮะขวามือมันจะมีธงแดงๆเนาะเป็นจุดที่หลุมอยู่ที่ กี่หลาก็ดูเอานะฮะก็กะๆเอาครับไม่ต้องซีเรียสขำๆสนุกสนุกแก้เครียดไปครับโอ้ แรงจัด ยังดียังเด้งกลับมา <laughs> โอ้โหถ้ามันไม่มีอะไรกันนะไปทะลุทะเลทรายไปแล้ว โอเคไปฮะผมก็ชิปต่อไปครับลูกนี้ ไป ลูกสนามนี้พา5ครับไม่เป็นไรผมตีรอบนี้ขึ้นครั้งที่3ครับไม่เป็นไรพา5คือตีได้5ครั้งครับอ้าวมาได้อยู่ครับมาครั้งที่4ครับ มาแน่นอนครับเบอร์ดี้แน่นอนจังหวะนี้ เดี๋ยวเล็งก่อนนะ อุ้ยแล้วแม่งมันเล็งยากไปยืนบังกันเด้อ ถ้าเจอแบบเกรียนๆหน่อยนะเพื่อนมาแกล้งหน่อยนะเอารถมาขวางทางนี่เล็งไม่ถูกเลยครับผม โอเคตรงละ ก็ในส่วนของสนามก็ว่ากันไปเนาะสูงต่ำก็เล่นๆไปเฮ้ยจริงอยู่ครับเบอร์ดี้ครับโอ้เรียบร้อยครับสวยงามครับ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับแมปตีกอล์ฟของเรา เอาไว้แบบเรามาเล่นกันแก้เครียดแก้เหงานะครับสำหรับใครจะเล่นต่อก็กดไปเลย Play Next นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้สำหรับแบน Just Swing ก็ผมจะรีวิวไว้เท่านี้นะครับก็เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันนะครับผมแก้เหงาแก้เซ็งฮะจากฟุตบอลก็มาเล่นตีกอล์ฟกันบ้างนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ